สวัสดีค่ะ พบกับหัวข้อ Pick a Card นะคะ วันนี้ก็มีให้เลือกสามกองนะทุกคน เขาคิดยังไงกับคุณคะ ก็ลองนึกถึงเลยว่าเขาเป็นใครนะคะ ใครอยากได้ระยะเวลาในการเลือกไพ่ก็ กด pause ไว้ได้เลยนะทุกคน โอเค วันนี้จะมาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาคิดยังไงกับคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือถ้าใครอยากให้ค่าครูเรา หรือว่าอยากสนับสนุนเราโดยตรงก็สามารถกด Super Thanks ได้นะทุกคนนะ อ่ะ ยังไงฝากด้วยทุกคน ใครที่ยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตาม ฝากกดปุ่ม Subscribe หน่อยนะคะ อ่ะ มาเลือกกองที่หนึ่งอ่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งมาเริ่มกันเลย คนนี้เนี่ยถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เราว่านะ เขาอะ มีเจตนาดีๆให้คุณแน่นอน อ่า เป็นห่วง อยากให้ได้ดี อยากให้เจอคนที่ดี อะไรแบบนี้ค่ะ ขออนุญาตขยายความหน่อยจ้า จริงด้วย เขาเป็นห่วง ถ้าคนนี้เป็นแฟนเก่าก็ชัดเจนว่าเขายังห่วงคุณอยู่ หรือพวกคนคุยเก่าอะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้าคนคนนี้เป็นคนปัจจุบันของคุณ ไม่ว่าเขาจะสถานะอะไรก็ตามเนี่ย เขาน่าจะมองคุณเป็นเพื่อน เป็นพี่น้องที่เขาเอ็นดู ที่เขาแบบ ปรารถนาให้คุณได้เจออะไรดีๆอ่ะ เช่นสมมุติว่าถ้าคุณออกไป present งานหน้าห้อง เขาก็ขอให้งานนี้ของคุณแบบมันผ่านไปได้ด้วยดีนะ ให้ได้คำชมจากอาจารย์นะ ได้คะแนนดีๆนะ หรือถ้าตอนนี้คุณกำลังโพสต์ว่าคุณเหนื่อยล้า กับปัญหาอะไรก็ตามในโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ เช่นเขารู้มาอะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็เป็นกำลังใจให้อะ เออ เขาแบบเป็นห่วงให้อย่างบริสุทธิ์ใจอะค่ะ หรือถ้าคุณเป็นพวกที่ อืม คุยกับเขาโดยตรง แบบเหมือนไปปรึกษาอะไรเขาเลยเนี่ย แสดงว่าเขาเอาใจช่วยลูกค้าจริงๆ อืม เขาเอาใจช่วยคุณ แล้วก็เหมือนให้คำปรึกษาอย่างจริงใจจริงๆอะค่ะ อืม เขาคิดอะไรกับคุณอีก เราว่าสำหรับคนประเภทเนี้ย เขาชอบคุณได้นะ เออ ลองไปคุยกับเขาบ่อยๆอะค่ะ ลองไปให้เขารู้ ให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญในชีวิตคุณอะ เช่นสมมติว่าถ้าเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีอยู่แล้วอะ ก็ลองไปปรึกษาเขาบ่อยๆ แล้วเขาจะรู้สึกชอบคุณขึ้นมาได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากช่วยเหลือคุณเนาะ เขาปรารถนาดีกับคุณ แล้วพอคุณให้บทบาทนั้นกับเขาอะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาสำคัญในชีวิตคุณ แล้วเขาก็ชอบความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ ก็เลยทำให้บางประเภทแบบบางความสัมพันธ์ที่แบบเราคุยกันเป็นเพื่อน เป็นพี่น้องที่ปรึกษากันอะ มันสามารถทำให้คนคนนี้เขายกระดับความรู้สึกกับคุณได้ ถ้าใครที่เป็นคนยังไม่ได้คุยกันนะคะ แนะนำว่าให้ไปคุยกัน ไปคุยกันแล้วก็ลองคุยในเรื่องที่ตัวเขาเก่งอะ เออ ตัวที่เขา เรื่องที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองถามเขาดู เช่นแบบว่า เออ เห็นพี่เลี้ยงต้นไม้หรอ แบบมันเป็นยังไงหรอ หนูไม่เคยรู้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปถามเขา แล้วพอเขาได้รับ ความรู้สึกบางอย่างที่เหมือนว่าเขารู้อะ เออ เขาเก่งตรงนี้ เขาเหมือนให้ความ รู้กับคุณได้ ให้คำปรึกษาคุณได้อะ เขาอาจจะอยู่ในจุดที่แบบอยากคุยกับคุณมากขึ้น แล้วมันอาจจะพัฒนาไปเป็นจุดที่เขาชอบและสนใจ รอที่จะมีบทสนทนากับคุณอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ส่วนถ้าใครเป็นคนเก่าๆ แล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย เอ่ ถามว่าแนะนำยังไงดี เราแนะนำว่าถ้ากลับไปเป็นเพื่อนไปเป็นคนคุยกันแบบหมายถึงคนที่คุยกันได้อะค่ะ ก็ลองดูนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คนคนเนี้ยเขาอยากคุยกับคุณเรื่อยๆ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนแบบ ไปชวนเขาคุยอะ อืม ไปชวนเขาคุยก่อน ไป ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ของเขาอะไรเงี้ย เช่น reply story บ่อยๆ อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่า โอ้ มีคนคนหนึ่งอะที่สนใจเขาอยู่แบบอย่างน้อยชีวิตเขาตรงนี้มันไม่ได้แบบเรื่อยๆละ มันไม่ได้มีใครไม่สนใจ แต่ว่ายังมีคุณที่สนใจเขา ถ้าถ้าเป็นคนประเภทเก่าๆกันนะ เออ จะลองใช้ทริคนี้ดูนะคะ เขาจะรู้สึกดีใจที่คุณยังสนใจเขาอยู่ แล้วก็เขาน่าจะรอคอยบทสนทนาของคุณ อืม อ่ะ สามใบสุดท้ายกันสำหรับกองที่หนึ่งนะ วันนี้มาสั้นของแท้นะทุกคน อ่า เรามองอย่างนี้ว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อดีต ปัจจุบันหรืออะไรก็ตามนะ เรามองว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นละกัน บางคนเร็วสุดก็ภายในสองเดือนนี้เลยค่ะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้พูดคุยกัน เราก็แนะนำว่าลองให้เพื่อนๆหรือว่าสังคมอ่ะ ช่วยแบบช่วยเหลือให้คุณอ่ะเข้าใกล้กันมากขึ้นดูแบบให้เพื่อนๆช่วยแนะนำ ให้รู้จักกันหรืออะไรเงี้ย แบบให้เพื่อนๆชวนไปเที่ยวด้วยกันเยอะๆเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็ได้ แล้วเราก็ไปด้วยเขาก็ไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ลองดูแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีสิทธิ์ที่มันจะ พัฒนาความรู้สึกในฝั่งของเขาได้จริงๆ จากที่เขาอาจจะมองคุณเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันเฉยๆอ่ะ เขาน่าจะชอบคุณได้นะทุกคน ก็ดีใจนะคะ เป็นหน้าไพ่ที่น่ารักมากเลยอ่ะ ดูแบบมีความจริงใจเต็มไปหมดเลย ตลอดที่เปิดไพ่มาเนาะ ก็เป็นธรรมชาติในแบบของตัวเองได้เลยนะทุกคน ก็ขอให้ความสัมพันธ์นี้ราบรื่นนะคะ หลังจากนี้เนาะ โอเค ไปต่อกันกองที่สองเลยจ้า ใครที่อยากให้ค่าครูเราหรือสนับสนุนเราโดยตรงก็สามารถกด Super Thanks ได้นะคะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ได้นะ อ่ะ มาเริ่มกองที่สองกันเลยจ้า อ่ะ กองนี้เนี่ย คนนี้เป็นพวกแบบ พูดตรงๆเลยแบบเป็นพวกปากแข็งอะค่ะ อืม เขาเป็นคนที่จะพูดอะไรทีเนี่ย ต้องรอจังหวะ อืม สมมุติถ้าอยากพูดอะไรตรงๆ พูดแบบเต็มปากเต็มคำเนี่ย คงต้องรอจังหวะจริงๆอะ เพราะว่าเขาอะรู้สึกดีกับคุณแต่เขาไม่พูด บางคนที่มาเลือกกองนี้เป็นพวกเพื่อนสนิทกันและแอบชอบกัน คุณอาจจะแอบชอบเขาคุณยอมรับได้ แต่เขาอาจจะเป็นพวกแบบไม่กล้ายอมรับตัวเองว่าเขาก็ชอบคุณเหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยก็เป็นคนคุยกันที่เขายังกักกักคุณอยู่ คำว่ากักสำหรับเราเนี่ย คือมันเป็นอารมณ์ที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ด้วยนะ ว่าเขากักไปทำไม ในเมื่อเขาก็รู้สึกดีกับคุณ แต่เขาก็ไม่พูดตรงๆนะคะ หรือถ้าเป็นประเภทของคนที่เป็นคนเก่าๆกันอะไรเงี้ย เราก็บอกเลยว่าคนเนี้ยยังลืมคุณไม่ได้หรอก เออ ทั้งๆที่เขาก็แบบอาจจะไปเริ่มใหม่แล้ว หรือเขาบอกว่าเขาจะเริ่มใหม่แล้ว แต่จริงๆเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้นะคะ คนนี้เขาคิดยังไงกับคุณอีก เขามองว่าคุณน่ะเชิดใส่เขา หรือถ้าคุณไม่ได้ไปเชิดใส่เขานะ เขาอาจจะเข้าใจเองอะแบบเหมือนคิดไปเองอะค่ะ ว่าคุณดูเหมือนแบบดู ดูเหมือนแบบมี mind game กับเขาหรือเปล่า ดูเชิดใส่เขาหรือเปล่า หรือถ้าบางคนที่รู้ตัวเลยว่า หนูก็ไม่ได้มีบุคลิกแบบเชิดนะ แล้วก็ไม่ได้ fierce ด้วย แล้วก็ เอ่อ เขาก็คงไม่ได้คิดแบบนั้นด้วย แสดงว่าเขาคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่า เขารู้สึกว่าตัวคุณดูแบบจริง ๆ ก็ดูเข้าถึงยากอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วคิดยังไงอยู่ อย่างเงี้ย ดูเหมือนเชิดๆเหมือนกันอะ เพราะพลังงานเขาก็เชิดนะ เออ เป็นพวกปากแข็งอะ เออ นึกออกใช่ไหมคะ ส่วนเขาก็อาจจะมองคุณแบบนั้นเหมือนกันว่า เออ คุณก็ดูแบบอ่านยากนะ เข้าถึงยากเหมือนกัน แล้วก็ เออ เขาคิดว่าคุณอะเป็นคนมีตัวเลือกในชีวิตเยอะค่ะ เอ่อ มันมองได้สองอย่างนะ อย่างแรกก็คือเรื่องความรักเลย คือเขามองว่าคุณน่าจะเป็นคนมีคนเข้าออกในชีวิตเยอะ เพราะว่าคุณเป็นคนสวยคนหล่อไง <laughs> อ่า ส่วนอีกอันนึงก็มองว่าน่าจะเป็นคนที่แบบมีศักยภาพในชีวิตอะค่ะ เช่นสมมุติว่าคุณกำลังจะสอบเข้ามหาลัย เขาก็ไม่เป็นห่วงคุณหรอก เพราะว่าเขาคิดว่าคุณน่าจะได้มหาลัยดีๆ คณะดีๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย หรือถ้าคุณเป็นคนวัยทำงานอะไรเงี้ย เขาก็จะรู้สึกว่า เออ คุณน่าจะเป็นคนที่แบบมี connection หรือว่ามีอะไรมา offer ในเรื่องการงานอยู่ตลอด อยู่ตลอดอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า อืม มันไม่ใช่แนวแบบอิจฉาหรืออะไรหรอก แต่เหมือนเขาวางใจประมาณนึงว่าคุณน่าจะได้ดีอะ เหมือนชีวิตคุณน่าจะได้ดีอะค่ะ เออ เขา เขามองคุณแบบนี้นะ อืม ขอดูหน่อย เขาคิดอะไรอีก คนเนี้ยเป็นคนที่เขาชอบคุณแต่เขาจะไม่พูดตรงๆนะคะ บางคนถ้าคุณไปพูดบอกเขาก่อนอะ เออ มันก็อาจจะมีแววที่เขาก็จะบอกกลับได้ แต่ถ้าบางคนที่คุณเองก็ซึนเดเละเหมือนกัน หรือคุณก็ปากแข็งเหมือนกัน หรือคุณคิดว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาฉันเต็มที่กับเธอมามากพอแล้ว แต่เธอไม่เคยเต็มที่กับฉันเลย แล้วทำไมฉันต้องเริ่มก่อน สมมติเป็นแนวแบบแอบงอนๆละ แอบอยากเอาคืนละ แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะมี mind game ไปเรื่อยๆนะทุกคน คือคงจะต้องรอระยะเวลาที่คนคนนี้เขาละลายน้ำแข็งในใจของเขาได้มาก มากกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเขาอาจจะยอมที่จะเป็นฝ่ายเอ่ยปากพูดก่อน กับคุณได้นะ ถ้า ถ้าเป็นอารมณ์เหมือนเราอยากเอาคืนเขาเนาะ เออ เพราะฉะนั้นจริงๆคนเนี้ยรู้สึกดีกับคุณ อยากแนะนำ อยากบอกรัก อยากบอกเป็นห่วง อยากบอกคิดถึง อยากบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะ อยากบอกว่า เออ เราชอบเธอนะ เธอรอเราหน่อยได้ไหม หรือว่าอยากบอกว่าเธอน่ารักจังเลย วันนี้เธอแต่งตัวน่ารักจังอะไรเงี้ย อยากพูดหลายอย่างมากเลยค่ะ แต่ไม่พูดสักอย่างเลย เออ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องรอดูแล้วแหละว่าเมื่อไหร่จะพูด <laughs> นะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละคู่แต่ละคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยอะ เออ ว่าหลังจากนี้คุณจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันอีกไหม ถ้าบางคนที่เป็นคนที่แบบห่างกันไปแล้วอะ แสดงว่าเขาก็อาจจะไม่มีโอกาสกลับมาพูดกับคุณอีก อืม ก็ต้องยอมรับตรงๆ เพราะว่าเขาเป็นพวกแบบอีโก้จัดหน่อยนะทุกคน เออ เหมือนแบบว่าเป็นคนแบบความดัน ความดันต่ำแต่ว่าอีโก้สูง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แซวๆเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรจริง อ่า ส่วน คนที่ยังติดต่อกันอยู่นะคะ แบบเป็นเพื่อนกัน คนคุยกัน หรือยังรู้จักยัง connect กันอยู่อะไรเงี้ย มีบทสนทนากันได้เนี่ย อันนี้น่าลุ้นกว่าว่าเขาอาจจะมีแบบวันนึงอยู่ๆแบบ อ้าว โกสเข้าจ้ะ อยู่ๆมาบอกรักฉัน อยู่ๆมาบอกฉันน่ารักอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันค่ะว่าวันนั้นมันจะมาถึงเมื่อไหร่เนาะทุกคน แต่ที่แน่ๆนี่คือความคิดในใจของเขานะคะ ก็ถือว่าถ้าจะมองว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจะมองว่าแอบน่าโมโหนิดนึงก็ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่ไหม เออ เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าแบบเปอร์เซ็นต์ความเงียบขรึมหรือว่าความปากแข็งของเขามัน มันกี่เปอร์เซ็นต์อะ แต่ละคนที่ต้องไปเจอกันใน ในกองที่สองนะคะ ก็ขอให้ความสัมพันธ์นี้มันราบรื่นดีกว่า ถ้าคุณทั้งคู่ยังแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ไม่ได้มีอะไร toxic ต่อกัน ก็ขอให้หลังจากนี้มันได้มีโอกาสพูดคุยกันเยอะขึ้นแล้วกันนะ แล้วก็อวยพรประมาณนี้เนาะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ใครอยากสนับสนุนหรือว่าอยากให้ค่าครูเราสามารถกด Super Thanks ได้นะทุกคนนะ โอเค ไปต่อกันกองที่สามเลยจ้า วันนี้มาสั้นๆนะคะ กองที่สามว่าไงเอ่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ใครอยากให้ค่าครูเราก็สามารถกด Super Thanks ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันวันนี้มาสั้นๆเนาะ กองสุดท้ายละนะคะ คนนี้ชอบคุณไหมจ๊ะ หรือเขาคิดยังไงกับคุณบ้างเนี่ย โอเค อย่างแรกเลยเราเห็นความเอ็นดูนะ เราเห็นความแบบอยากให้เธอเจออะไรดีๆนะ แต่เราแอบรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย หมายถึงว่าคนคนเนี้ย เขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันไม่ใช่ ความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ สมมุติว่าคุณกำลังนึกถึงคนเก่าอะ มันมีหลายประเภทนะ เดี๋ยวรอฟังประเภทตัวเองละกัน เอ่อ ถ้าใครที่เป็นประเภทที่คุณกำลังนึกถึงคนเก่าๆอะ แสดงว่าเขาเนี่ยพยายาม move on มากๆ พยายาม move on จากคุณสุดๆเลย แต่ถามว่าทำได้ไหม เราว่าเขาค่อยๆกำลังทำได้ค่ะ แต่ณปัจจุบันเนี้ยก็ยังคิดถึงอยู่ ก็ยังคงแบบอยากรู้ชีวิตอะ แต่ก็มีหลายครั้งที่กัดฟันไม่ส่อง กัดฟันไม่คิดถึงนะคะ ส่วนถ้าเป็นกรณีของคนที่เป็นคนคุยปัจจุบันเนาะ หรือว่าพี่น้องเพื่อนปัจจุบันอะไรเงี้ย ที่ที่เราแบบยังคุยกันได้ มีบทสนทนากันได้เนี่ย คนนี้เขาน่าจะอยู่ในจุดมีสองประเภท ประเภทแรกถ้าคุณทั้งคู่มีโอกาสได้รู้หน้ารู้หลังกันแล้ว เช่นแบบเรารู้แล้วว่าเราแอบเหมือนจะชอบกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ เป็นพวกที่เหมือนผ่านความรู้สึกมาประมาณนึงแล้ว อันนี้ประเภทแรกในข้อที่สองนะ เอ่อ เขาจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมมันยากจัง มันเหมือนมันมีอะไรลงล็อกยากจัง ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งความคิดเขาก็ได้ หรือในฝั่งสถานะของคุณทั้งคู่ก็ได้ หรือในฝั่งตัวคุณก็ได้นะคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆว่า action ก่อนหน้านี้มันมีอะไรยุ่งยาก เขาก็เลยเหมือนแบบมองว่าเออความสัมพันธ์นี้มันยุ่งยากจัง แบบมันจะยังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะ เป็นประมาณนั้น ส่วนถ้าเป็นคู่ที่แบบยังไม่ทันได้มองว่าชอบกันเลย ยังแบบยังอยู่ในจุดเริ่มต้นอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน เรามองว่าคนเนี้ยอาจจะยังไม่ได้กล้าคิดอะ เออ ยังไม่ได้กล้าคิดว่าฉันจะเป็นคนคุยของเธอ ฉันจะเอาเธอไปเปิดตัวกับเพื่อนฉัน หรือเธอจะเอาฉันไปเปิดตัวกับเพื่อนเธอ คือยังไม่กล้าคิดไปในแบบ เอ่อ romantic feeling อะค่ะ พูดตรงๆ ถ้าเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนก็จะเป็นอารมณ์เหมือนมองว่าเป็นพี่น้องที่มีความเอ๊ะๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่กล้าคิดไปมากกว่านั้น เข้าใจปะ เออ หรือถ้าเป็นคนที่แบบ เฮ้ย เราอุตส่าห์รู้จักกันอะ แล้วมัน มันไม่ใช่พี่ไม่ใช่เพื่อนตั้งแต่แรกอะ มันน่าจะมีความเป็นคนคุยกันประมาณนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้เห็นอนาคต มากมากไปกว่านี้ระหว่างเขากับคุณ เพราะว่าเขาไม่กล้าคิด เอ่อ ถ้าในกรณีแบบนี้เราให้ไว้ได้ด้วยเหมือนกันนะ ว่าเขาอาจจะเป็นพวกกลัวความรัก อืม เป็นพวกที่เขาแบบมี trauma ในอดีต มีความทรงจำไม่ดีอะค่ะ แบบมี trigger ใน ในเรื่องของความรักของเขา ก็เลยทำให้เขาแบบเบรกตัวเอง ไม่กล้าพาตัวเองไปรู้สึกกับคุณมากกว่านี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นพวกที่ไปรู้เรื่องของคุณมา แล้วก็ติต่างว่าเรื่องจริงแน่ๆ คุณเจ้าชู้แน่ๆ คุณไม่คุยกับเขาคนเดียวแน่ๆ อะไรก็ว่าไป เออ เอาง่ายๆมันคือสิ่งที่เขาคิดไปเองก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะแย่หรือเปล่า ก็เลยไม่กล้านะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสองอย่างที่เราพูดไปแล้วก็คือเป็นหัวข้อคนที่คิดถึงแฟนเก่าเนาะ กับคนที่เหมือนอยู่ในปัจจุบันใช่ไหมคะ ทีนี้ประเภทที่สาม ประเภทสุดท้ายก็คือว่าถ้าคนที่มาเลือกกองเนี้ยยังไม่มีโอกาสได้รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ เขาแบบยังไม่ได้รู้จักคุณ แบบคุณยังไม่กล้าเข้าไปทักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าปัจจุบันนี้เขาก็น่าจะยังไม่เห็นคุณชัดๆไปเลย แนะนำแบบนี้ละกัน ไม่ว่าจะใน คนประเภทไหนนะคะ เราแนะนำแบบนี้ว่าให้มันเข้าไปหาเป็นเพื่อนกันก่อน เออ ถ้าทุกคนแบบพร้อมที่จะลองดูก็ลองเข้าไปคุยเป็นเพื่อนกับเขาดูนะคะ แล้วมันจะทำให้คนนี้เขาลบความสบประมาทอะไรในใจเขาไปได้หมดเลย เออ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาแอบได้ยินมาก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่เขาคิดไปเอง หรือกลัวไปเองก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่เขาแบบกังวลว่าในอดีตเนี่ยมันจะกลับมาซ้ำรอยในปัจจุบันไหมอะไรเงี้ย มันก็จะลบภาพอะไรตรงเนี้ยไปได้ ส่วนถ้าเป็นกรณีคนเก่าถามว่ากลับไปทักได้ไหม เราว่าก็ทักได้ค่ะ เขาอาจจะมีอีโก้หน่อยๆช่วงแรกแบบไม่กล้าตอบไม่กล้าคุยกับคุณอะไรเงี้ย เพราะกลัว move on ไม่ได้ แต่ในทางกลับกันเนี่ย เขาก็ ก็น่าจะมีโอกาสตอบหลังจากนั้น ถ้า ถ้าลูกค้าแบบมีความเป็นเพื่อนกับเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นกองนี้มันเหมือนเราต้องสยบอะไรต่างๆในใจของเขาด้วยคำว่าเพื่อนอะ ด้วยคำว่าแบบไม่มีอะไร <laughs> ทักมาเฉยๆจ้า เฮ้ยกระโปรงสวย เฮ้ยกางเกงสวยเฉยๆ ไม่มีอะไรเลย คิดมาก แต่ดันทักทุกวันไง เออ ให้เขารู้สึกว่า เออ เราก็เป็นเพื่อนกับเขาทุกวันนี่หว่า อะไรเงี้ยค่ะ ลองทักไปทำความรู้จักแบบถ้าใครยังไม่รู้จักก็ทักไปเหมือนเป็นเพื่อนกัน ให้เพื่อนๆช่วย แบบแนวเพื่อนๆ อย่าโป๊ะแตก อะไรเงี้ยค่ะ <laughs> เออ ว่าเราชอบเขาอะไรเงี้ย เออ อย่าเพิ่งโป๊ะ อะไรเงี้ย ให้มันมีความเป็นเพื่อนไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าผ่านไปได้ประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วว่าละลายพฤติกรรมได้ละ ไอ้ตรงนั้นนะค่อยไปอีก step หนึ่งสำหรับคนเลือกกองนี้นะ อืม ยากนิดนึงนะคะ คนกองที่สาม ถามว่าแล้วเขาคิดอะไรกับคุณอีก อะ มาดูกัน มันบวกทั้ง เอ่อ เขาคิดอะไรกับคุณ แล้วก็บวกทั้งคำแนะนำไปด้วยเนาะกองนี้ เอ่อ คือเขากลัวว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาคนเดียว หรือจริงใจกับเขาคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ หรือกลัวว่าคุณจะแบบมาเล่นๆกับเขาหรือเปล่า เดี๋ยวก็หายไปหรือเปล่า หรือว่า เขาอาจจะเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองด้วยก็ได้ แบบพวก self-esteem ต่ำอะค่ะ ที่เขาคิดว่า แบบคุณน่าจะคิดกับเขาแค่เพื่อนแหละ เดี๋ยวคุณก็หายไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพอนอกจากคำว่าไพ่แนะนำให้เป็นเพื่อนแล้วอะ ยังแนะนำถึงคำว่าสม่ำเสมอ แล้วก็มีความน่ารักให้กันเสมอด้วยละกันนะคะ ว่าแบบเช่นวันนี้เขาไปเดินสยามแล้วเขาถ่ายรูปว่าเขากินไอติมอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะไปโพสต์ว่าโอ้ยกินไอติมกลางสยามเลยเหรอ กี่อุณหภูมิเนี่ย แต่เธอก็แบบ เออแต่งตัวน่ารักนะ อะไรเงี้ย นึกออกไหมคะ พยายามเชื่อมจุด เอ่อ ทักทายไปให้ดูไม่แปลก แล้วก็ให้ตบท้ายด้วยการชม <laughs> อะไรเงี้ย เออ ให้ ให้เขารู้สึก โพสิทีฟ เวลาเขาคุยกับเรา ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าแบบชมยังไงไม่ให้แปลกเนาะ เออ เออ ประมาณนี้ แค่ แค่ยกตัวอย่างให้นึกภาพออกนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างอะ ไอสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่เราได้พูดคุยกันอะ มันจะพิสูจน์เขาเองว่า เอ้ย ทุกอย่างที่เขากลัว ที่เขากังวล หรือที่เขาคิดมากอะ มันคิดไปเองหมดเลยนะคะ ทุกคน อ่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็วนๆเวียนๆอยู่แต่ความคิดประมาณนี้แหละว่า เออ เขาอาจจะยังไม่ได้มั่นใจอะไรมากในความสัมพันธ์นี้ หรือในตัวตนของคุณ หรือใน ในความคิดของเขาในเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นกองที่สามเนี่ยดูแบบวุ่นวายวุ่นวายใจมากนะคะ ในใจของเขาเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เขากันดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณด้วยมากๆ เพราะว่าคุณดันไปชอบหรือไปสนใจคนที่กำลังแบบมี question mark ในหัวเต็มไปหมดนะคะ ก็โอเค ประมาณนี้เลย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ทุกคนที่มาดูกอง เอ่อ สามกองในวันนี้เลยเนาะ ก็ถ้าใครอยากได้หัวข้ออะไรก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ช่วงนี้ก็ยอดวิวตก อ่า แล้วก็ อืม อะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้มี movement เยอะเท่าไหร่ในช่องของเราเนาะ ยังไงก็ฝากทุกคนให้ feedback เราด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ โอเค ประมาณนี้เลย ยังไงขอบคุณทุกคนนะ สวัสดีค่ะ